ก็เดี๋ยวมาดู ภายในโชคนะครับ yss เนาะ ตัวนี้จะเป็นตัว แกนตัวนี้จะเป็นตัวของตัวนี้นะครับ จะคนละตัวกับตัวนี้นะ ก็ yss เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับมาดูความแตกต่างกันนะครับ นี้ภายในลูกค้า สวยเนาะดู เนี่ย ไม่มีรอยไม่มีอะไรคือสวยเลยแหละ ข้างนอกอาจจะดูไม่ดี นี่ครับ ข้างในก็ เนี่ยครับ เนี่ยวิธีการเช็คให้เล็บจิกนะครับ เนี่ย อาจจะมีรอยขีดบ้างแต่ยังไม่ถึงกับขนาดที่ว่า สะดุดเล็บเนาะ เนี่ยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบเนาะกับตัวนี้ ว่า แตกต่างกันยังไง เนี่ยครับดูตัวนี้จะเป็นโชคคู่นะครับแผ่นชิมแผ่นบนจะมีแผ่นเดียวแผ่นล่างก็จะมีแผ่นเดียวเหมือนกัน เนี่ยอันนี้เห็นไหมเขายุบได้นะครับกดได้นะเนี่ยให้คล้ายๆว่าให้ตัวได้ อันนี้เป็นโชคเดี่ยวนะครับน่าจะเป็นใส่ Honda Click มาไม่แน่ใจ ดูครับ เห็นอะไรแตกต่างไหม เนี่ย โชคเดี่ยวเลย ขนาดเท่ากันนะครับ เท่ากันหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่แกนน่าจะเท่ากันไหม เนี่ย เห็นไหม ดูความแตกต่าง เนี่ยครับ ก็จะมีแผ่นชิมนะที่แตกต่างก็คือคล้ายว่า จะมีเยอะกว่าใช่ไหมนับดูได้เลย1 1 2 3 4 4อันด้วยว่าแต่ข้างล่าง โอ้ข้างล่างก็มีเยอะนะเนี่ยมองเห็นไหมไม่ทราบมองเห็นไหมเนี่ย นี่มี4ครับบน4ล่าง4กับโชคคู่จะมีบนเดี่ยวล่างเดี่ยวอันนี้โชคเดี่ยวนะ และสปริงโชคเดี่ยวเนี่ยจะเบอร์ใหญ่กว่าโชคคู่นะครับ ก็สภาพแกนก็สวยเลยครับ เนี่ยมาเงี้ยหมูเลย มาถึงถอดล้างประกอบอัดน้ำมันอัดก๊าซจบส่งข่าว เนี่ยครับน่าดู นะ นี่ครับ ก็มีแค่ลูกสูบครับที่แตกต่างกันความหนา น่าจะเท่ากันนะ เนี่ย เนี่ยนะครับ ให้ดูถ้าเป็นแกนเดิมก็จะย้ำหัวมาแบบนี้ เวลาเปลี่ยนแกนก็ปาดตรงนี้ทิ้ง เจียงนี้ทิ้ง ตัวนี้จะเป็นแหวนเห็นไหมแหวนเนี่ย แหวน ปาดตรงนี้เพราะตรงนี้เป็นเนื้อแกนเลยนะเนี่ย เนื้อของแกนเจาะรูเสร็จแล้วก็บาน เวลาออกเราก็ปาด ตรงเนี้ย ปาดแกน เอาหินเจียนะครับ เจียแกนออกแล้วก็ดึงออกได้เลยแล้วก็ลูกสูบตัวนี้ไปใส่แกนใหม่ ถ้าแผ่นชิมแตกแล้วก็เปลี่ยนชิมให้ลูกค้านะ หาชิมหาอะไรเปลี่ยนนะ ถ้ามันไม่เยอะมากแล้วผม บางเคสนะผมเปลี่ยนให้ฟรีนะ แผ่นชิม บางเคสนะ ก็คือในกรณีที่ว่าต้องเปลี่ยนแกนนะเนี่ย เพราะเหล็กมันแข็งพี่ บอกเลย เหล็กแม่งยังแข็งอ่ะเนี่ย แล้วมาโอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปนี้ยาวไปแล้วเดี๋ยวตัดคลิปก่อน